ปลูกบัดนี้
อันบักแตงคืออันนี้
แต่ว่าทำบ่ได้
เมื่อวานมันตลาดคลองถมในวันพุธ
บ่
เนี่ยเฮาบ่มีเฮาก็ซื้อมาไว้
ไหนปุ้ยเข้าไปล้างมือ
เอาเขียใส่แน่น้ำออเอาบักเขียใส่แน่อ่ะ
ไปล้างมือ
จ้าจ้า
เอาโทรศัพท์ให้พ่อด้วยนะ
อันนี้เขาสิ
อ่ะแม่เอานี่ออกแม่เอานี่ออกเลยเออ
จะอันนี้เขา
แม่
อันนี้เอา
สิตำ
ผม record
มาเอากิน
ได้นะ
ไปแล้วนะ
มาค่ะอยากกินแล้ว เปิดพัดลมแม่พัดลมตายแล้วบ่
บ่มันหังดัง
อ๋อเปิดรถมันร้อน
มักแตงเขาใส่ยานะมันจะแข็งพอ เขาใส่น้ำยา
เปิดไปมันสิพ้อของมันล่ะติ
อ่าเขียนนี่แนวใส่
มันอยู่บีบตัวนี้ก็เห็นเลย
แตกหมดแล้ว
เอาซ่อนคู่กันบ่
มึงเจ้าของก็มาบีบ
โอ้ยคนเรื่องเอานั่นมาให้เจ้าแหม
เอาหยังแม่
พักอันมากันเขียนเล่นไม่ต้องสองถุง
โอ้
ตัวพูดเลยพ่อกับมึง
คอยก็
เอา
ลืมคักลืมแน่คักบ่
มาอยู่รถว่า
มากอย่างก็
มะเขือเลน
เออ
มะเขือเลน
ตัวไหมวะ
มาบ่ได้ก็ดี เฮ็ดแค่นั้น เฮ็ดต้องของเจ้าของบ่เป็นดอก
มันสิยำได้ ตอนห้าว
อ่า
โอ้มันเป็นหัวโล้นดีเลย
ฉัง บ่เป็นหยังหรอกยายมาตอนไง
วักวักโล้นได้จังได๋ซุมื้อ
เอาที่ของคุณยาย ยายเก็บของมูนี่ก่อน
อ่ะแม่ช่วยรอ
เปิดว่างให้
โอ้ยปลาแดกสิบ่มีไผจ้ำไหมปลาแดกอ่ะ
อันนี้แม่ แม่มานั่งข้างนู้นก็ได้ แม่มานั่งกับหนูพี่มา
เอาอันนี้ใส่เศษอาหารนะคะ
เรามานั่งด้วยกัน
สอนนั่ง
เดี๋ยวพ่อดูก่อนเดี๋ยวพ่อดูที่เหลือนี่ช่องพี่อ้อ
เออมาเข้ามา มามาทุกคน
ต้องมีครับ
เออล้างมือล้างมือกินข้าว
น้ำล้างมือแล้วเดี๋ยวไปตักน้ำล้างมือให้
อันนี้
พอหรือยังก็ใส่เศษอาหารนะคะ
ช้อนค่ะลืมของเรางามงามช้อนกลาง
ใช่ครับ
ใส่มักพริก หลายๆแล้วก็ใส่
พ่อ
หมูแดงมันสิเข้ากัน
อ่ามันสิบ่เออมันสิบ่
เดี๋ยว
มามา
เอาพี่ตีมา
เอาพี่ตีมา
นิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเอา
เชิญอาจารย์น้อยก่อนเลยอาจารย์น้อยก่อนเลยครับ อาจารย์ครับ
เอาแล้วบ่เลย
ตำหมกถั่วนี่อยากนัวแล้ว
เฮ้ย พ่อพ่อไม่กินข้าวเหรอ
มามาไม่จอย ถั่วอยากนัวลืมเลยเนี่ย เอาพี่ปุ้ยกินข้าว อ่ะพี่ตีเอามาเอาตีข้าวน้อยมาให้พี่ปุ้ย
ติด
อ่ะ
เฮ็ดอยู่ซ่องบ่ลำสายยุ่นล่ะตอนนั้นเนาะเก้า ว่า บีบไปถึงหัวหน้าอยู่
ยายมากินข้าวพ่อเท้า
เอาเลยเอาเลย
น้ำล้างมือนะคะเดี๋ยว
แม่มานั่ง ทางยายร่อง
เฮ้ยฟังหัวหน้าอยู่เนี่ย
ของนี้ก่อนนะคะ
สายย่นมาก
ปลาแดกเข้มบ่
จราจร
เอาเลย
นี่อะไรยำหอยเหรอ่ะ
ฟัง
ยำหอยนา ยำหอย
หอยเชอรี่ นะจานน้องพี่น็อต
เที่ยวดีๆเด้อ
โอ้ยยำน้ำบุ๋มเต่าใดบ่บัว ไปวิ่งสองตอนมาหันเกิดเรียกถึง แก้ว
ไปหน่อยนะ
ตั้งกล้องนี้
อ้าวจกจกเข่าเสน่ห์ย่ายจกจกมาหนีจะใส่รถชวนของย่าย
มองขึ้นอยู่
ยังอยู่ไกล
ยายยับเข้ามาใกล้ๆ
หอยสุกปะ แม่
เอายับไป
พอแล้วพอแล้ว
หอยอะไรเนี่ยหอยเชอรี่อ่ะ
เออน้ำอะไร
หอยเชอรี่มาจากนาห้วยทรายนะคะชมพู
มาได้พ่อ อืม เดี๋ยวผม
ขอจำตอนยังตาม
อันนี้อ่ะถวยห้องให้พ่อเนี่ย
เออกินข้าวหมกม่วงพ่อ
เอาลองจ้ะเออเอา
กินข้าวหมกม่วงพ่อ
เขาก็บอกม่วง
มันสิหวานบ่
หวานไหมพี่อ้อ
พอไหมไหนติบข้าวน่ะ
เอาไว้ แย่
อร่อยเค็ม
โอ้ ยเราไม่ได้เตรียมนี่
แต่ว่าปลาแดกมันเป็นปลาแดกนั่นนะพี่น็อต
ปลาแดกบ้านเฮาแม่
อืมบ่ได้เอาตอนปลาแดก
เอาช้อนพ่อช้อน
โอ้ตาเจ้าเดียวปลาแดกบ่
มา
มันเอาข้าวมา
บ่
ปลาแดกมาจำ
ตอนมันมาจำ
กินกับมันนี่พอแล้วไปนี่
อืม
เอาพ่อพ่อ
พอ
อืมอืม
นี่จะกินกับมันนี่แล้วพอแล้วตัว
อืมใส่ตอน
ข้าวไหมพ่อ
พอแล้วนี่
เอาข้าวมา
ข้าวไหมฮะ
พอตัวเขาท่อนตัวนั่นเขาร้อน
ผู้เฒ่าจะให้เฒ่าด้วยเฮากินเต็มหมกม่วงเฒ่าได้ออกเอ้ย
นะพอ
อืม
กินเป็นพระ
ห้ามเท่า
ห้ามเฒ่า
กันเท่าว่าเป็นยาเด้อวัดจะว่า
เขาก็งง
เบิ่งหยัง
กันเผ็ด
ดูพ่อ
กินไม่ได้
ดูพ่อกินข้าวกับบักม่วง
แล้วไปบิดของแม่มาเลยเลอะเลย7 นาทียัง เออก็อยู่แล้วก็ตก
ถ่ายอยู่บ่ได้ไง
ผ่านไปกี่รอบแล้วครับ8
5 นาที
นาที
ถ่ายอะไรไปนั่นถ่ายเดียวเขา
จำปลาร้านะคะอ่ะ เอา ได้เดี๋ยวถ้วยนี่ กินเป็นไหม
ประมาณกลิ่นหอม
ไม่ปลาร้าดิบอะฮะ
ปลาร้าดิบแล้วกินปลาร้าดิบแล้ว ให้แบงบ่กิน
เพราะ สมัยก่อนเนาะอัน อย่างวะ แม่ ไปเอาแม่ เมียสองเมียตัวเองพัด เสียชีวิตหรือปะเสียนี่แหละ เอาลูกเลี้ยง มาจำ กบนะเล็กน้อยอ่ะ นิทานมัน
กระลำกระลำ
เอา กินอะไรนี่
เขียนได้แล้ว
นี่เหรอครับ
เหรอ เลยได้ไหม
เขาเขียน รามเกียรติ์เนี่ยใครเขียนรามเกียรติ์ มันไม่มีตัวจริง นักปราชญ์อาจารย์
อันนี้ตำถั่ว
เขาจะนิทานปรัมปรา
อืมอันเนี้ยถ้าทอดจะอร่อยมากนะ
แทน
เนี่ย
ว่า โอ้ย
ฟังเบิ้ง
พี่ตีมันเป็นปลาร้าที่ทำเองแล้วมันสะอาด
ลองเบิ่ง มัวลำต้องว่าจักน้ำ
มัน
ไม่ใช่ ปลาเล็กๆเนี่ยถ้าทอดอะอร่อย เอาไปทอดอ่ะ
อืม ล้างออกดี
ถ้าแบบ
เดี๋ยวไปทอดบ้านแม่ลอง
อร่อยมาก
ล้างตัวมันออกดี
จริง เพราะเหมือนเคยกินอ่ะ
ทอดแล้วก็เอา
ขอในเด้อปลาแดก
ปลาร้าทอดเหรอ
ข้าวปลาร้าแบบเนี้ยแล้ว
ได้แล้ว
ไม่เอาน้ำมันนะ
ยังมา
ปลาร้าทอดไหม
ปลาแดกหลายถูกปะยาย
บ่ผมว่าหลายดอกเครื่องถังแล้วให้ได้อยู่
ก็คือแบบเนี้ย ทอดเลย
เพิ่ง
โอ
ไป
ถัง
มันจะอ้ร่อยอ่ะมันมีกรอบแล้วมี
ยบ่หลายเครื่องถังบ่ซานเอาปุ๊กหน่อยๆก็พอละเฮา
แซ่บเจ้าแซ่บเนาะ
อือแซ่บครับ
เฮ็ดหยังคือสิแซ่บนะเจ้า
จักเลยจังซี่จ้ะ
อีสานกินมาแล้ว ดีใจแล้ว
ฮะ ดีใจอยู่บ่ได้เมียเก่งอ่ะ
เพราะปันไหนกับพวก
เออปากแข็ง
ปะบ่งูสาทำเก่ง
<laughs>
เอ้ยนี่คือคักเอาอ๋อ
อืม <laughs> ช็อตนี้ครับ
ยายจำลองบอกให้อาจารย์ปะเมียว่ะ
อืมช็อตนี้เด็ด ป้าบ่ได้ดอกมันสิว่า โอ้ย
มันกายย่ำ
คุยเถอะ
สองหม้อก็เลยอัน
ป่าแล้วอายุมันพอ
ได้อันนั่นกะที่เขาหมูกะที่เขา
มันเบิดมองสิป่า
อะ
ไปนับหนึ่งไม่ป่านี้มันก็ปวด ก็ได้นับหนึ่งไม่มาได้แล้วกัน
ได้หรือบ่
ว่า
พี่ตีฟังไว้นะพี่
ครับ
เบิดทุกสิ่งทุกอย่างในตัว
มันบอกเขาบอกว่าหมดเวลาแล้วยังไม่เลิกเสียเวลา
เบิดเวลา
อะไรนะ
อายุประมาณนี้บอกเลิกไม่ได้แล้ว
อย่าเลิกเลิกอย่าทำ
หมดเวลาแล้ว
ถ้าทำทำไปเลยเนี่ยรุ่นนี้ทำเลย
ไปนับหนึ่งใหม่ไม่ได้
อยากทำก็ทำไป
อยาก
ถ้ารุ่นนี้อย่า เลย หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาไปหาความสุขบ่
หมดแล้ว
หมดเวลาให้เจ้าของบ่มีน้ำยาพร้อมแล้ว
หมดมันหมดเลยมันหมดตรงนั้นแหละ
แม่สวนแม่รดน้ำกี่โมงอ่ะตอนเย็น
นะ
ตอน 4 โมงเย็น
สวน สวนกี่โมง
หมูแต่ยังหมูเต่า
อ๋อ
มือแรงกับสิแส มือแรงตุลาเฮาก็
เดี๋ยวก็
อืมไปทายแปะเดี๋ยวจะไปทายน้ำ
โอ้ เอา
ไปทายเก็บเอาแม่แปะ
อ๋อเก็บ
โอ้
แปะ
โหล่าม
แปะคือปลูกอ่ะ
ล่ามงงแล้ว
เอาปลูก
อะไรพี่เบิร์ด
ปลูก
จะไปปลูกผักตอนเย็นอ่ะ
พูดทำไมล่ามงง
ภาษาอีสานเขาว่าแผลผัก
อืมแล้วน้ำแปะครับ
ปลูกผัก
ผักก็แปะ
ต้นกล้าเขาเป็นต้นกล้า
เออ
โรงผัก
ปลูกผักนั่นแหละ
อาจจะทาง เขามากก็เอิ้นแต่กี่ห้อม
หืม
ห้อมนะห้อมตลาดอะไรแต่โบราณ เดี๋ยวนี้ซอยเป็นว่าสัน
อร่อยนะ
หึ
อร่อยอะ
ปลาร้ามันอร่อยพี่
เป็นไง
เนี่ยอร่อยหมดเลย
มันอร่อยเพราะปลาร้า
ได้นะฮะ
ฝีมือยาย
ก็
อะไรนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
เป็นหลานนะ
ยายอ่ะหลานยายก็
อืม
โอเคอยู่แล้วอะ
ผัก เป็นร้านบ้านเดียว
ไม่บอก
เกิดเกิดมากกับร้านกับใหญ่โหลดเพื่อนนิทาน
เกิดมาหลานก็หนวดโลดบ่
อืม
นวดงอกนวดอะไรนะ
เฒ่าเลย
เลิศนวดเลิศ
นวดงอกเหรอ
หลานเกิดมาก็แก่เลย
อ่ะ
อืม
ไม่เอาเรื่อง
ครับ อร่อยจริงอร่อยจริง นี่ปลาร้าใช่ไหมแบบเนี้ย
ปลาร้า
เอาพ่อ
อืม
เขากินอยู่บ่ปลาร้า
ไม่มีพริกมีไทยหรอก
เพราะว่าแต่ว่าต้องสุกอะครับ แต่ว่า
ส้มตำอะไรจะกินอยู่
อย่างเงี้ยกินได้อยู่ครับแต่ว่าอย่างเงี้ยยังไม่เป็นครับ
แกไม่รู้จักกินแกเป็นคนภาคกลาง
อ่า
แต่ว่าอย่างเงี้ยกินเป็นอยู่ครับ
เขาเป็นคนภาคกลางเพิ่นบอกคงกินหรอกแบบแต่ว่าตำใส่มะละกออะไร
กินอยู่
ปลาร้ามันก็เป็นยาอีสาน
บัดนี้
ยาคนอีสานคือปลาร้า
ไปเล่นดนตรีอยุละโนดอโนดปักใต้ ไปเล่นเบสนี่ละ
ครับ
ไปห้องอาหาร
โอ้โหแม่
ปลาแดกมีแต่เหลียงๆกินก็บ่ได้ตูบอกไงโอ้เป็นแต่กิน ก็กินจักเที่ย
บ่ได้30 ปี
เออกันเพิ่นทอดมาโอเค บัดเฮ็ดอีหยังก็ใส่ขมิ้นบัดนี้แม่ง
อืม
แม่ แม่นี่ก็มือเบ็ดแล้วนะแม่
เออ
มือแบ
ว่า
มือเบ้ เบสเดิม
อันเวทตั้งแต่ย้ายอันตะกี้ก็เล่นตะกี้ได้ยันหน้าลุก
ขี้เดียว
ที่เดียว
มือเบสขี้เดียวอาจารย์ปุ๋ยเป็นบ่
ซี่ก็ซี่ขี้เดียว
อาจารย์ปุ้ยสองอาจารย์ปุ้ยสองทีใช่ไหม
อาจารย์ปุ๋ยจักขี้
สองทีก็แจ้ง
ไอ้บิ้งบิ้งบิ้งเนี่ย
โอ้ เล่นเบสนี่เท่แต่น้อยๆไอ้หนุ่มเนาะ
อ่า
นาน เท่
ย้ายก็ใส่กางเกงยีนของอันนี้ฮัดเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จักเทบ่เทจนผู้ละคนหลงมากไปแล้ว
เท่มาก
คนนางบ่ปาก
เอามาให้เราอีกมักม่วง
บอก
พอแล้ว
พอแล้วเอา
หน่วยเดียวพอ
คือบ่ใส่หนึ่งที่
เราหรอกความสุขของเรา
พอแล้ว
โอ้กินมันเบิดเด้อก้อยบักหอยเด้อ
นี่ตำบักหุ่งตำบักทั่วพี่น้องโอ้ยของแซ่บอีสานเนาะ
ว่าอย่ากินแหนหลายแนวนี่เฒ่า
อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้มันคือแบบ
มาแล้ว
ตำปลาร้าเราก็ไปกินตำมะถั่ว
ว่าอย่ากินหลายอย่างย่านปนกัน
ตำมะถั่ว ไม่จอยบอกตำมะถั่ว
อ๋อนี่ไงพี่อ้อ
โอ้
นี่คือปลาร้า
เนี่ยเขาบอกว่าอย่ากินหลายอย่าง
ฮะ
กินหลายอย่างมันจะปนกัน
คอนเซ็ปต์
ใช่ใช่
เยอะ สถานที่มันอยู่ที่เดียวแล้วมันจะปนกันหลายอย่าง อย่างไรอย่างไร
คุณพี่เขาบอกว่ากินอาหารให้ครบห้าหมู่จะได้สวยๆเพื่อ
เอา
แล้วคุณพี่ก็จะได้หล่อๆหนวดเล็กเนี่ยอาจจะเป็นหนวดทองนะคะ อืม หนวดเล็กนี่สิใช่ค่ะเพราะว่าคุณพี่กินอาหารห้าหมู่มันจะเป็นหนวดทองเสื้อน้องสิคะ
พี่กันบอกกับอยู่ในลูก กับอยู่ในลูกพี่กันไรเนาะ
พี่กันหลายรู้ในลูกรอจังเลย ถ้าหูจักว่าเล่าโลจังสี่คอยฮอดมาหาผัวทั้งพี่
ไอ้เราหาหมูไห่
อืม เอ้ยอยากหาบ่จักคนเมืองอุดรเนาะตะกี้
อุดร ตะกี้มันบ่ทันสมัยมันไปหามากกัน
ผู้ใดก็อยู่
เออ
ไปยาก
ทางอุบล
ฮะ
คนนั้นอยู่ทางอุบลแม่สิ
บ่แล้วแม่สาวสกลนี่
แม่สาวผู้ไทย
สาวผู้ไทยนี่
อืม
ลูกเคยก็อยู่บน
อยู่ไส
อยู่อัน ที่เขาจะลงไปอยู่มือนี่
มันจะรอบเผ็ด
มัน
อันอยู่อัน
อร่อยนะ อ่าตำอร่อยมาก
เอาม่วง
มันตำม่วง
มันม่วง
เออลูกเคย
มันม่วง
สกลพุ่นน่ะ
กันลูก คนผู้ไทยล่ะ
อ๋อบ้านม่วงก็สกลกันนะ
จ้ะผู้ไทย
อืม
ไทยผู้ไทย
ที่ร้านเขาก็อยู่ตรงนั้น
อืม
ผู้ไทยไทยสกผู้ไทยสกล
น้ำพอกินไหมล่ะ
เอาไปให้แล้ว
น้ำพอ
พอปุ่น
พอพอพอ
ปุ่นข่อยมาเพื่อถูก
โอ้ยอันนี้จำจำแล้วจำอีกแซ่บค่ะปลาแดกขวบปีค่ะพี่น้องแซ่
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็บ่มีแขวยำ
ปลาแดกขวดปีแซ่บ
บแซ่บ
จักมีนอนบ่มีนอนแล้วนอน
ไป
บ่มี
จนมิด
เลย
บ่มีนอนบ่มีสะอาดแห้งเบิ่งแล้ว
แล้วเห็ดข้างนอก
สะอาดมากใช่แม่ทำสะอาดมากเลย
ตรงข้างในสีแดง
ละเออ
บ้านเราไม่มีหนอนเลย
บ่ข่อยอันนั้นอยู่ข่อยอันนี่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 ตา
ตัวหน่อยสิกิน
เอาไป
โอ้
นี่ เอา
ฮะ
โอ้สะอาดเนาะ
นี่ไม่สวย
อืม
ไม่อ้อเราเฮ็ดโพเกลือได้บ่เปื่อยเด้อ
มันบ่เน่าปลาแดก
อ่ะ
ปลาแดกพ่อเกลือมันบ่เน่า
อุ้ยใส่น้ำเผ็ด
นะให้พ่อ
ได้แล้ว
เริ่มเผ็ดเริ่มเผ็ด
เริ่มเพชร
เฮ็ดหยังกินเขาก็บอกห่วงบ่ให้พี่ปี ให้พ่อด้วย ย้อนหับ ทดสอบทดสอบ
โอ้ยแล้วก็แม่สิบ่ได้มากินข้าวว่ามากินหมาว่าขวดเนาะ
โอ้ยคือหอดซุมือพ่อเอ้ยหัง
กล้วยหอมหวี
มันยากหลาย
ต่อเมื่อนั้นเขาโทรมา ว่า ไอ้เดี๋ยวแต่ไอ้สวยๆเด้อไปล่ำใส่ว่าซั่น
จ้า
อืม
หาผู้งามไปล่ำใส่ต้องพูนนะเขาเว้ากัน
เออ
อืม
โอ้ยเสีย
ช่วยได้
ล่ำซุ่มพวก
แตงกวา
เออ
เอาเอาไว้ข้างคุณเนี่ย
เอาว่างละแม่ว่างละว่างละ
เด้อ
นี่จะสามคน
อิ่มแล้วบอกเจ้าของอ่ะ
นี่อ้อรัตนา
บอกว่าอิ่ม กินข้าวอยู่
นี่
กินได้
อืมอืมอืม
ลินดาประกอบบุญ
แล้วก็
แล้วก็มาริจันทร์
อ๋อ
เสี่ยวไปเอาลินดามาแล้วเว้ากัน ใส่ทั้งนี้ไปขออนุญาตมาได้เลย ตกลงราคากันแล้วเรียบร้อย ทำเสียงกัน
แล้วพ่อมีชุดไหนกับพี่อ้อมไหม ยังไม่มี
เอ๊ะมันคือก็ไม่อ้อ
ยังไม่มีใช่ไหม
เป็นตุ๊กตา
ยังยังยัง
ต้องหามาแล้วแหละ
เออยังยังยังไม่มี
ตุ๊กตาเพราะว่าอาจารย์ดวงจันทร์แจ้งยังมาถึงป่วยก่อน
อืม
ยังมาทันถึงไงว่าเนี่ย
ยังยัง
แจ้งก่อน
แล้วป่วยก่อน
ป่วยก่อน ได้ไปสอง
คือหอดเนาะ
ได้ไปสาม
ออกแล้วก็คือหอดพ่อคู่ดวง
นี่อ้อ อันนี่ท่านเรื่อง
เออพ่อเอ้ยกินข้าว
สู้โซกันล่ำจะสองคนเด้
อืม
ใส่ลิ้นดากับมะลิจันทร์มา
อืม
นึกโดนเขาหมากใส่ก็
ไม่แปลก
ท่องเปลี่ยน พ่อฮอดเดี๋ยวว่าปั๊บ เนี่ย
แสดงว่าสอบตำ
จับปากกาเลย
ก็ตำถั่วครับ
ถั่วเบิ่ง
เผ็ด
ว่าให้เขาบ่โดนอีกหรอ
แต่งก่อนล่ำ ล่ำบ่คือไผบ่มีไผคือ เสียงสร้าง อยู่ตรงนี้ยังมันอยู่ว่าไป มันสอบเลยนะว่าหามีอ่ะเดี๋ยวมาสอนเขาแต่งเสียงสร้าง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จ้าพ่อได้ จ้า
เสียงสร้าง
ก่อนเสียงสร้าง
เสียงสร้าง
เสียงสร้าง
เสียงสร้างเอาเสียงสร้างนี่ยังมาว่าอุ้ยดี เสียงสร้างว่า
จ้า
บ่มีบ่ได้คือเสียงสร้าง
จ้า
มันต้องพูดเสียงสร้างว่า
อืม
เขาแจ้งเนี่ย
นี่ค่ะข้าวอร่อยมากอร่อยมาก
แจ้งแล้วเด้ล่ะ ว่าท่านเล่าว่าท่านได้ตกลงกันว่า
ได้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ
ชอบไปเนี่ย มันสิอยู่คนละที่เป็นดี
โอ้แซ่บเนาะเนื้อหอย
แตงเขาก็มีเลยแต่ว่าหวานมันว่าขั้นปี
พี่ไป
มีกี่ตรง
ฮะ ยัง
แตง
พอแล้วอิ่มละ
พอแล้วพอแล้ว
ใครจะกินหลายก็ได้กินแค่อิ่ม อิ่มแล้วก็
มันคนกินหลายทุกคนมาจากเมืองกรุงเทพเมืองซ้ำนี่ด้วย นอกจากใส่เขาบ้านนอกเขาบ่รู้เลยท่านก็หาคนมา
เขาจะตัว3 บาทเท่าไหร่
เฮ้ยเขากินกันกินแล้วบ่หอยซื้อดีซุ่มนี่
ป้าแดงอันนี้ไปตึกเอาบ่
จ้ะ
โอ้แซ่บ
เขาใส่เอาตัว
ไปยกสะดุ้งเอา
เขาใส่เอา
ตัวใด
เขาเอาตะไคร้ไปลงเอาตะไคร้นั่นไปลง
เช็ดชู่ป่ะ
เออกระแทกมาแป้งให้เราจะเจ็ดนะ
แล้วเขาเอากล้วยใส่
ไม่ใช่ยังไง
เขาฟันหยวกกล้วยใส่
นั่นแหละนั่นแหละ
มันเข้าแผนเขาก็ลากเอานี่
โอ้
มาหอยห่างเราอยู่หน้านี่นี่ห่างหวยไง
หน้าเจ้าน่ะบ่
หวยไง
ไปทางไหนหน้าเจ้า
ต้องคู่ต้องคู่
คน
หน้าจากไร่บ่
คู่หันเขาเอินคู่หัน
ฮะ
คิดไรเหนือ
บ้าจ้ะ หากินไรได้พอเฮ้ย
ที่ดีที่หรอ
อืมทุกอย่างเหรอ
อืมเนี่ย อืม
เสียงสากของ
ไปคุณกิน จ้ามาพี่กินเขา
อืม
พอแล้ว อ่ะ
พอแล้วแม่พอแล้วข้าวเยอะ
ให้ร้านเจ้า ร้านเจ้า
ร้านยายอิ่มแล้วบ่
นี่ไปคุยนั่นนี่ กินได้กินหลายๆเนี่ย ไม่ว่ากินหน่อยได้บ่ กินซ่าๆให้มันอยู่
อ่ะ
งานหลายเด้ว่ะ งานมาหลายงานเด้
จ้ะ
น้ำนี่ยายใส่แสงเย็น
งานพวก วัฒนธรรม
พี่หนุ่มนะคะ โอ้หนุ่มบ่
แล้วเมียก็
ก็หนุ่มทุกคนล่ะอยู่ในนี้ก็หนุ่มทุกคน แม่ น้ำให้อยู่
อ่ะพอแล้วแมงวันกิน
เอาเอา
โอ้ขึ้นมาเหรอ
เอาทั้งคู่อันนี้ ตำบักฮวงเติมซะเหรอบักกวางลงมาดิโอ้ยสีแซ่บ
เนาะ
จ้า
ตำบักหุ่งเฮิมใส่อันนั้นเอาแม่เอานี่จำได้อยู่นี่ก่อน ลงหันมาแม่เอาลงหัน
อันนึ่งข้าวมาฮ้อนๆแล้วก็หั่นพริก เอาผงชูรสลงจักหน่อยหั่นพริกใส่บีบมะนาวลงโอ้ย
พี่ตีบอกเอาไปทอด
มกมกพี่ตีมก เอาไปตองห่อมันสักหอม
เออปิ้งเอาพี่ตีบ่ต้องทอดปิ้งก็แซ่บ
ไม่ต้องทอด ทอดแล้วมันเปื่อย
คันทอดแล้วก็เห็นข้าวเจ้าซอยอันนั้นใส่ซอยผักบัวนี่ใส่
อืม
มันแซ่บ
ไอ้ยายทำแห้งกันเนาะเนาะอ๋อเนาะเราหั่นได้ยาย
งั้นบอก
แข้งขาคือสิบ่เจ็บคือยายหรอกอ่ะ
มันก็มีปวดต้มเห็ดลิ้นจือปี20 30 ปีแล้ว ต้มเห็ดลิ้นจือกินกาแฟกับน้ำเห็ดลิ้นจือกินโอวัลตินกับน้ำเห็ดลิ้นจือ อันนี้ ฝากไว้เติม
เฮ็ดมาทางไหน
ฮะ
ชื่อเอา
ไปเก็บเห็ดเอาลงมาตากไว้
ไว้นั่นสิได้เอามาเบิ่งหน้าตามัน
โอ้เดี๋ยว
เฮ็ดพี่สัง เฮ็ดพี่สังเอา
ฮะ
มันเอาอยู่ในโตยัง
ต่อจิก ต่อจิกต่อห้างชมพู่เขาไปเก็บเห็ดนะ
ที่กินได้บ่
ก็ได้จังไดกินมาจากข้าว30 ปีขาบ่ค่อยปวด
ต้มไหม
โอ้ย บ่มีผู้มักอันนี้ปานใดเนาะว่า
มักอยู่มันหลายแม่
มันหลายมันอิ่มแล้ว
กินบ่เบิด
ถ้วยเนาะ
มักอยู่
แล้วก็เอาห่อใส่ถุงยางใส่แช่ตู้เย็นให้ลูกหลานกิน
แม่ห่อไปน้ำรวนนี่กันน้ำแข็งบนโคกพอจะถุงใส่
ครับ
บ่ห่อดอก
ห่อ
เอาไว้ให้ลูกหลานกินนั่นล่ะ
ยำไม่ยังเลยแล้วยำ
แล้วก็ลูกหลานเจ้าบ่มีบ่
เอาบ่มา นี่อยู่ผู้เดียวมันไปน้ำมูแล้ว แล้วน้ำแช่ตู้เย็นนะ
แค่บ่กินข้าว
แซ่บอยู่จ้ะหมูสุดแซ่บ
อ้าบ่แม่นเลยรับประทานเลย เป็นชั่วโมงแล้ว
โอ้ยเอาตัวไปนั่งเล่นเด้อ
แม่นบ่ สต็อปแล้วบ่ของเรา ยัง
อู้20